สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวโรฮา Ning Mhasaesa-e นะคะก็จะพาทุกท่านมาพบกับโครงการดีๆของสอบตที่ได้จัดคือโครงการเสริมสร้างศักยภาพนักการสื่อสาร เพื่อพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศภายในงานว่าเป็นยังไงบ้างว่ามีการอบรมอะไรบ้างนะคะ
วัตถุประสงค์สามประการนะครับประการแรกก็คือในระดับบุคคลนะครับทุกคนก็จะมีองค์ความรู้นะครับที่จำเป็นสำหรับการเป็นนักสื่อสารที่ดีส่วนที่สองก็คือประโยชน์ที่เกิดขึ้นทั้งในระดับองค์กรนะครับก็ช่วยไปสื่อสารงานขององค์กรที่มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นและประโยชน์ที่สามก็คือ ประโยชน์ในระดับพื้นที่ก็ทุกคนทุกหน่วยงานจะได้สื่อสารไปทิศทางเดียวกันเป็นลักษณะเชิงบวกนะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเข้ามาทำงานได้อย่างมีความสุขครับ
มาขอแนะนำให้รู้จักกับสาวสวยท่านหนึ่งนะครับที่ขับเคลื่อนงานโครงการ ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพนักการสื่อสาร
ค่ะสวัสดีค่ะก็ถือว่าเป็นตัวแทนของทางสถาบันพัฒนาเจ้าหน้าที่ของรัฐฝ่ายพลเรือนจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะทางเรานะคะก็มีกิจกรรมดีๆแล้วก็มีโครงการดีๆเพื่อที่จะพัฒนานะคะเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ว่าในเรื่องของการเสริมศักยภาพนะคะในด้านต่างๆที่ผู้เข้ารับการอบรมมีเสียงสะท้อนหวังว่าอยากให้มีการพัฒนาในเรื่องของบุคลิกภาพการสื่อสารต่างๆนะคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีมากและท่านก็เป็นผู้โชคดีในหกสิบห้าท่านนะคะที่ ที่ได้รับการคัดเลือกแล้วก็ได้มาร่วมกันพัฒนาศักยภาพในเรื่องของบุคลิกภาพของผู้นำรุ่นใหม่ด้วยนะคะค่ะ
ไม่เพียงแต่เป็นสาวสวยเท่านั้นนะคะก็ยังแบบทัศนคติดีแล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอื่นให้มีพัฒนาศักยภาพในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรานะคะโดยสบตนะคะเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ท่านอื่นๆท่านท่านวิทยากรที่มาสอนเราด้วยในเรื่องของการตัดต่อการสอนบุคลิกภาพการพูดของทุกคนในวันนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อ่า
สวัสดีนะคะวันนี้ก็พามาให้รู้จักกับท่านอาจารย์ต้อมนะคะเป็นวิทยากรที่ในสอนในเรื่องของการพูดนะคะแล้วก็ในเรื่องของ ให้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เข้ารับรับการอบรมนะคะก็อยากให้ท่านอาจารย์ต้อมได้พูดถึงการมาเป็นวิทยากรในครั้งนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับสวัสดีนะครับก็กิจกรรมในสี่วันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่ทางสอบตนะครับได้ตั้งใจนะครับที่จะ สร้างสรรค์นะครับผลิตนักสื่อสารนะครับเพื่อพัฒนาชายแดนใต้ครับก็เลยเป็นที่มาของการออกแบบกิจกรรมในสี่วันนี้ครับในสี่วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการสื่อสารเพื่อการนำเสนอนะครับแล้วก็เพื่อการต่อยุต่อยอดเป็นวิทยากรนะครับก็คือในส่วนของวันแรกในวันที่สองก็เป็นในเรื่องของการผลิตสื่อนะครับก็อาจจะเน้นไปที่การถ่ายภาพการทำคลิปวิดีโอสั้นนะครับและวันนี้วันที่สามนะครับก็เป็นในเรื่องของการพัฒนาบุคลิกบุคลิกภาพการใช้เสียงนะครับเพื่อนำไปปรับประยุกต์ใช้ได้นะครับในส่วนของวันพรุ่งนี้เป็นวันที่สี่ก็จะเป็นเรื่องของการที่จะให้ทุกท่านได้ นำเสนองานนะครับแล้วก็จะมี คณาจารย์นะครับมาให้คำแนะนำครับแล้วก็นี่ก็เป็น สี่ สี่วันนะครับกับหลักสูตรของเราที่ทางสอบตได้ตั้งใจที่จะจัดขึ้นครับผม
ก็เป็นโครงการดีๆที่สปตนะคะตั้งใจที่จะทำกับกลุ่มเป้าหมายเพื่อเป็นนำนำไปสื่อสารกับ ประชาชนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะอันนี้ก็เป็นโครงการที่ดีมากๆก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ต้อมแล้วก็ทีมคณะแล้วก็ทางสปตที่ให้โอกาสพวกเราได้มาร่วมอบรมในครั้งนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็เป็นโอกาสดีนะที่จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมกิจกรรมดีๆของโครงการ
วันเนี่ยคนเราต้องรู้จักวิธีการพูดแล้วที่สำคัญนอกจากการพูด
ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่โครงการของเราค่ะโครงการนักสื่อสารนะคะซึ่งจะพัฒนานักสื่อสารชายแดนภาคใต้ของเรานะคะก็เดี๋ยวใน session แรกค่ะเราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพภาพรวมค่ะไม่ว่าจะเป็นการยืนการเดินการนั่งนะคะเดี๋ยวถ้าอย่างไรดีตึ๊ดๆๆอันนี้ได้เลยนะคะ
ที่เราไปถ่ายเมื่อเช้านะครับ แล้วก็ วันนี้เราจะมี pattern จะทำให้มี pattern เดียวกันทั้งหมด
รูปที่เป็นรูป บัณฑิตนะครับจะเป็น ถ่ายจาก indoor นะครับแต่ว่าแยกเป็นภาพเป็นส่วนๆนะครับสามภาพอย่างเงี้ยครับ หน้าของนางแบบตัวจริงนะครับกับหลังจากจัดแสงสีแก้วนะครับ
ก็วันนี้จะพามาแนะนำผู้บริหารจากสพป ปัตตานีเขตหนึ่งนะคะก็อยู่ท่ามกลางคนสวยก็รู้สึกแบบตื่นเต้นนิดนึงนะมารู้จักกับท่านแรกก่อนนะคะท่านผอ
สวัสดีค่ะ ชื่อรสนานีหาบุญมานะคะ เป็นผู้บริหารโรงเรียนบ้านระดาค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสวลินีมาค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองมะนิงค่ะ
ท่านต่อไปค่ะท่านต่อไป
สวัสดีค่ะ นางสาวพันใดแต่นะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าน้ำตะวันตกนะคะสพปกนหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ สุไรดาดาแซนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบาลาเฮาะค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
โอเคนะคะ ก็ นี่ก็ณเดชน์ฟุกุมิยะนะคะ เรียกสั้นๆว่านาเดชน์นะคะ
นาเดชน์นะคะ
จริงๆคือผอรอ Ning Mhasaesa-e นะคะโรงเรียนบ้านบูกิตอำเภอจอยร้องสปนราธิวาสเขตสามนะคะนี่ค่ะพวกเรา tag team นะคะรอบหน้าคิดว่าสบตจะเชิญพวกเราไปไป Smart Leader บ้างนะคะก็ไปไม่ไกลมากก็แถวๆภูเก็ตก็ได้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณล่วงหน้านะคะ
ขอบคุณล่วงหน้านะคะ
ค่ะ